รีวิวครับ MU55 นะครับผมอัพโบใหญ่ คันนี้ติดตั้งอยู่ที่ สีชมพูนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับผมกับจานบุกนะครับผม ใบ26นะครับจาน3 26ก็26นี่ก็75ยังอายนะครับผมถ้า75ไม่แต่งโบเพิ่มนะครับผม ลากจาน3 26ไม่ลึกแน่นอนเพราะว่าเคยทำมาหลายคันแล้วนะครับผม ยกเว้นแต่จะมีโบนะครับผม คันนี้อัพโบใหญ่นะครับ ลูกค้าต้องการเอาไปไว้ลากผานแล้วก็ปลูกอ้อยนะครับ ต้องการความลึกนะครับ ไม่อยากได้รถใหญ่นะครับ ผมอยากได้รุ่นเล็ก แต่อยากให้กำลังมันเพิ่มขึ้นนะครับผม คันนี้ลูกค้าไม่เอาเสียงหอนเสียงฟู่นะครับผม แต่ก็ช่างทำเผื่อไว้นะครับผม ทำเผื่อไว้เผื่อว่าวันไหนวันหนึ่งอยากได้เสียงหอนเสียงฟู่นะครับผม ใบ26นะครับผม จาน3นะครับผมโหดๆนะครับผม แรงเหลือๆนะครับผม MU55 นะครับนะตามครับผมโอ้มันไปไม่ได้มันก็ฟรีแล้วครับผม แรงจัดประหลัดบอกนะครับผม นะสำหรับสายที่ต้องการลึกๆนะครับผม โอ้โหนะครับผม วันนี้รีวิวเป็นดินแข็งแดงด้วยนะครับผมทั้งเหนียวทั้งลื่นเลยนะครับผม มันไม่รู้จะไปยังไงแล้วนะครับผม เอาเป็นว่าลูกค้าก็พิจารณาดูนะครับผมเรื่องโบใหญ่นะครับ ก็หลายคลิปนะครับที่ช่างเคยบอกการวางโบใหญ่ถ้าเราทำถูกสเปคนะครับผม ขับดีขับมันขับสนุกนะครับผม แน่นอนแต่ถ้าโบใหญ่ ทำแล้ว รอบมาช้านะครับสู้ของเดิมไม่ได้นะที่ว่าสู้ของเดิมไม่ได้เพราะอะไรหนึ่ง ของเดิมมันจะไปลึกกว่านะครับผมเดิมโรงงานจะลึกกว่า โบใหญ่ มันจะรอรอบช่วงต้นนะครับผมแต่ถ้าทำถูกวิธีแล้วก็รอบต้นก็กลายเป็นรอบกำลังได้เลยนะครับผมแข็งมากนะครับผมมันเป็นดินเหนียว เหนียวแดงครับ สังเกตแค่ล้อก็พอครับล้อมันตะกุยแล้วนะครับผม โล4นะครับผมจาน26ก็ถ้าไถแบบไม่ต้องลึกผาน4หรือใบ24ใบ24นะครับไม่ต้องลึก ใช้โล4หรือไฮ1ได้เลยนะครับผมสบายนะครับ มาดูความลึกอีกรอบหนึ่งนะครับผม การที่เราจะทำไร่อ้อยเราก็ต้องมีเครื่องมือที่พร้อมนะครับผม ความลึกนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับผม นะ จาน26นะครับผม ลากโหดๆนะครับผมวันนี้มีโอกาสรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับผม นี่คือประสิทธิภาพของเทอร์โบเรานะครับส่วนการสึกหรอก็อยู่ที่ลูกค้าดูแลเลยนะรถแรงเพิ่มลูกค้าก็ต้องใส่ใจในการดูแลครับผม เรื่องกรองอากาศก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับผม นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผม คิวงานอาจจะได้ไวบ้างช้าบ้างนะครับผมแล้วแต่จังหวะหน้างานนะครับผม ก็ขอบพระคุณครับลูกค้าที่มั่นใจทีมงานช่างบิ๊กนะครับผม พร้อมรับประกันว่าจ่ายแพงครบจบนะครับผม ลองรถให้เรียบร้อยนะครับผม เสียง วิดหวานน้อยที่สุดแล้วเงียบสุดแล้วเท่าที่โขงซิ่งทำได้นะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวจะเช็ครถให้ลูกค้าก่อนส่งงานนะครับผม โอเคนะครับผมฝากติดตามผลงานด้วย ครับขอบคุณครับวันนี้ไม่ได้รีวิวเรื่องเสียงนะแต่รีวิวเรื่องความแรงอย่างเดียวโอเคขอบคุณครับผม